เตือนภัยพิบัติน้ำแข็งละลายภัยร้ายปี 2566
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ถามว่าล่าสุดกรุงเทพมหานครเกิดแผ่นดินไหว พิษณุโลกก็แผ่นดินไหว เกิดอะไรขึ้น หมอปลายกล่าวมาเตือนค่ะ บ้านเราจะเป็นการเขย่าจากข้างใต้เพื่อเตือนให้ระวังตัวกันนิดนึง ถามว่ามีโรคแปลกอีกไหม หมอปลายกล่าวว่ามันก็มี แต่ไม่ได้ถึงขนาดโควิด แต่ให้ระวังเรื่องสัตว์ใหญ่ มันจะมีเชื้อโรคอะไรแปลกๆ ให้ระวัง อย่ากินอะไรดิบๆ ช่วงนี้อันตรายมากๆ ถามว่าโรคภัยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะหายไปไหม หมอปลายตอบ 100% คือไม่หมดและจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าพวกโรคเก่าๆด้วยไหม หมอปลายตอบท่านยมพูดว่ากาฬโรค วัณโรคบ่อยๆ ถามอีกว่าแล้วสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะมีโรคใหม่ๆมาฆ่ามนุษย์อีกไหม หมอปลายกล่าวหลังจากนี้นอกจากอากาศแล้วจะมาทางอาหาร
ปีแห่งไฟ ควันกระจาย ปี 2566 ถึงปี 2567 มันเป็นปีแห่งไฟ มันเป็นปีของการระเบิด ซึ่งมันเป็นผลมาจากปีนี้ ที่หลวงพี่บอกมาตั้งแต่ต้นปี กลางปีว่า ภูเขาเอ่ย เมืองปลาดิบเอ่ย มันจะเที่ยวไม่ได้ มันจะมีไฟประทุ มันจะมีการระเบิดจากใต้น้ำ คิดว่าปี 2566 กับปี 2567 น่าจะเกิด เพราะฉะนั้นถามว่าปีหน้า เอาแค่ต้นปีก่อน ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ หลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยง ไม่อยากให้ไป เพราะไม่งั้นกลัวจะกลับมาไม่ได้ ไม่ใช่เสียชีวิตนะ แต่อาจจะหาเครื่องบินมาไม่ได้ หรือว่าทุกอย่างอาจจะอยู่ยากกินยาก ทำให้แบบญาติพี่น้องต้องเป็นห่วงขึ้น แล้วก็ประเทศที่อยู่ใกล้เคียง ก็จะต้องมีความระวังพอสมควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องของควันที่อยู่บนฟ้านี้ยังเตือนอยู่เสมอ เตือนมาตั้งแต่ตอนโน้นว่าเดือน 11 จะต้องระวัง แล้วก็ระวังยาว เพราะว่าควันที่มันประทุ จากยุโรปเอ่ย อเมริกาเอ่ย จากเอเชียเอ่ย เมื่อใดที่สามภูเขาไฟรวมกัน ควันมันจะกระเจิงรอบโลกเลย แล้วประชาชนจะอยู่ลำบาก แล้วการเดินทางโดยเครื่องบินจะมีปัญหาอีก บินไม่ได้เพราะอากาศ ประเทศใหญ่เปิดไทยได้รับผล เดือน 1 ถึงเดือน 3 เรายังไม่เห็นโรคที่น่ากลัวเท่าเดือน 6 เดือน 7 หรืออะไรหลังจากที่น้ำแข็งละลายแล้ว แต่ว่าเราจะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิด เขาเข้ามาโดยตรง ประเทศใหญ่ที่เปิดมีกำแพงยาวๆ เมื่อไหร่ที่เข้ามาโดยตรง เราเตรียมตัวยาเราไม่พอ แล้วคนที่เสียชีวิตจะถูกวินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นโควิด ไม่ได้มาจากโรคทางนี้ แต่จะเป็นโรคปอด หรือมาจากโรคประจำตัวเป็นหลัก แล้วก็การแพร่กระจายง่ายมาก แล้วก็ติดเร็วมาก แล้วก็ใช้เวลาฟักตัวเพื่อจะเสียชีวิตพอสมควร ทำให้ไม่รู้ว่าเสียชีวิตจากโรคอะไร ภิกษุณีสุทัศนาเตือน ยารักษาโรคต้องตามให้ทัน อะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับจมูกและปาก จำเป็นจะต้องมี และยังต้องใส่หน้ากาก ซึ่งหน้ากากอาจจะไม่ใช่หน้ากากที่เราใช้อยู่ปกติแล้ว อาจจะเป็นหน้ากากที่กรองฝุ่นได้มากกว่าปกติ เกินสัก 2-3 เท่า กับตัวที่ตรวจต้องเป็นแบบใหม่พันใหม่ ถึงจะเอาอยู่
โหรดังชี้ปลายปีอุทกภัยใหญ่แผ่นดินไหวสึนามิ โหรวสุเผยดวงสังคมเศรษฐกิจบ้านเมือง 66 เศรษฐกิจครึ่งปีแรกดีมาก อิทธิพลดาวพฤหัสช่วย ช่วงครึ่งปีแรก เศรษฐกิจของประเทศไทยถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและธุรกิจด้านการส่งออกที่ได้รับจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นผลมาจากอิทธิพลของดาวพฤหัสและราหู ปลายปีมีเหตุการณ์สำคัญ แต่พอเข้าช่วงปลายปีที่ดาวเสาร์และราหูย้าย เศรษฐกิจของประเทศจะเริ่มตกต่ำ โดยเฉพาะธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ และเกิดหนี้เสียจำนวนมาก ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ล้มเทียบใกล้เคียงกับช่วงปี 2540 ถึง 2542 ด้านธุรกิจวงการบันเทิง ซึ่งในปี 2565 ถือว่าค่อนข้างดี พอเข้ากลางปี 2566 จะเริ่มตก และอาจจะมีปัญหาบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงเสียชีวิต เลยทำให้ธุรกิจวงการบันเทิงในช่วงครึ่งปีหลังก็จะอยู่ในช่วงขาลงเช่นกัน เหตุการณ์สำคัญเรื่องเศรษฐกิจไทยในปีนี้ ข่าวดัชนีของตลาดหุ้นในประเทศไทย ซึ่งช่วงครึ่งปีแรกจะค่อนข้างพุ่งสูง โดยเฉพาะช่วงที่มีการเลือกตั้ง และได้รัฐบาลชุดใหม่ แต่หลังจากนั้นจะเริ่มตกลงอย่างแรง อาจจะมีนักลงทุนที่คาดการผิดจนเกิดความเสียหาย และล้มละลาย รวมถึงช่วงปลายปีจะมีข่าวบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ธนาคารหรือบริษัทมหาชนชื่อดังขายหุ้นให้กับต่างชาติ หรือโดยกลุ่มทุนต่างชาติเข้ามาเทคโอเวอร์กิจการ ปลายปีอุทกภัยใหญ่แผ่นดินไหวสึนามิ ช่วงปลายปีจังหวัดและเกาะภาคใต้ที่อยู่ติดทะเลจะต้องระวังจะเกิดพายุและอุทกภัยครั้งใหญ่ รวมไปถึงเหตุแผ่นดินไหวที่จะทำให้เกิดสึนามิ ซึ่งอาจจะไม่มีความรุนแรงเหมือนปี 2547 แต่ถ้าไม่มีการป้องกันและเตือนภัย ก็อาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหาย ส่วนโรคระบาดที่ต้องระวังในปี 2566 ก็ยังมีอยู่ แต่จะเป็นโรคระบาดที่เกิดจากอาหารการกิน เช่นโรคที่เกิดในสัตว์ แล้วระบาดมาสู่คน โรคพยาธิ และโรคที่เกิดจากแบคทีเรียต่างๆ ที่อยู่ในน้ำและเนื้อสัตว์ ซึ่งจะส่งผลทำให้คนเจ็บป่วย ดังนั้นคนที่จะรับประทานอาหารนอกบ้านบ่อยๆ จะต้องระวังในการเลือกอาหารมากขึ้น อีกทั้งถ้ารัฐบาลไม่มีการตรวจสอบดูแลร้านอาหารสตรีทฟู้ดทั้งหลาย ถ้ามีข่าวคนทานอาหารแล้วป่วยเข้าโรงพยาบาลจำนวนมาก อาจจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของไทย และธุรกิจอาหารพวกบุฟเฟ่ต่างๆ ดังนั้นช่วงต้นปี 2566 หน่วยงานที่ดูแลด้านอาหารและสาธารณสุขควรจะเริ่มตื่นตัวได้แล้ว
ซินแสชื่อดังของเมืองไทย สแกนดวงเมืองหลังการเลือกตั้ง ซินแสภานุวัฒน์เปิดประเด็นย้ำถึงคำทำนายดวงเมืองปี 2566 ว่า ปีนี้เป็นปีกระต่าย เป็นปีแห่งการประนีประนอม ผ่อนตามไม่ต้องห่วงเรื่องฟืนไฟ เรื่องคอขาดบาดตายหลายๆอย่าง น่าจะมีการเจรจาจับมือในทางการเมืองทำให้เกิดผลดีกับบ้านเมือง แต่ก็ต้องดูก่อนว่าสุดท้ายแล้วคณะผู้บริหารหรือคณะรัฐมนตรีที่ขึ้นมานั้นเป็นอย่างไร ถ้าดีมากกว่าครึ่ง รัฐบาลนี้ก็ไปได้ แต่ถ้าดวงตกมากกว่าครึ่ง รัฐบาลนี้ก็ไปไม่รอด ลักษณะของผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตอนนี้เราไม่รู้ว่าผู้นำจะเป็นใคร แต่ก็ยังไม่ใช่ผู้หญิงซึ่งความจริงณขณะนี้มีคนปั่นป่วนชักจูงให้เป็นไปตามกระแสของโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตามอาจารย์นั่งมองแล้วดวงของผู้นำจะต้องมีความสามารถในการประสานงานประนีประนอมกับทุกฝ่ายได้ ที่วิเคราะห์ว่าผู้นำไม่ใช่ผู้หญิง ซึ่งวิเคราะห์จากเหตุการณ์และวันเวลาของการเลือกตั้งกับแคนดิเดตนายกจะเห็นว่าวันเลือกตั้งล่วงหน้าคือวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาถือเป็นวันฉลู ส่วนวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม เป็นวันวอก ซึ่งจะชงกับผู้ที่เกิดปีขาน ส่วนเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนมะเสง ก็ไม่ได้เกื้อหนุนกับคนที่เกิดปีขาน แต่จะไปเกื้อหนุนคนที่เกิดชวด มะโรง วอก ฉลู เป็นลักษณะของปีที่ดีแต่ก็ต้องมองทั้งหมดเพราะไม่ใช่ดวงของคนคนเดียว แต่เป็นดวงของคณะบุคคลที่เข้ามาบริหารบ้านเมือง คำทำนายดวงคนที่จะมาเป็นผู้นำ สวนกระแสสังคมหลังเลือกตั้งมีอะไรที่ต้องระวังหรือไม่ กระแสสังคมหรือการทำโพลแม้กระทั่งสื่อและวงการต่างๆ ตอนนี้ต้องยอมรับความจริงว่ามีทั้งคนดีและไม่ดี คนทำเพื่อหวังผลหรือสร้างกระแสให้เป็นไปตามที่เจ้าของเงิน ดังนั้นจึงเห็นกระแสชี้นำ สมัยก่อนสำนักโพลที่ออกมาเชื่อถือได้ แต่เดี๋ยวนี้ความเชื่อถือความแม่นยำไม่เหมือนอดีต เพราะบางครั้งผู้ให้สัมภาษณ์ไม่พูดความจริง บางคนพูดไปตามกระแส หรือขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่สัมภาษณ์ด้วย